หนูไม่ได้ถามเขาแล้วก็ไม่อยากถามอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหนูกลัวเสียใจ <laughs> ถ้าเขาพร้อมก็แบบมาก็คือแบบเออก็รอตอนนั้นแหละอืมก็จะแบบไม่ได้คาดหวังเลยอะไรอย่างนี้ใดๆ ปีนี้ก็หกปีกว่าแล้วค่ะ ก็ก็รอรอมาสักพักหนึ่งแต่ก็ไม่มีแวว ก็หนูก็อยู่กับเขาไปเรื่อยๆก่อนเนี่ย ปีนี้อะค่ะจริงๆจริงๆเรียบง่ายค่ะแบบไม่มีอะไรก็แบบตื่นมาก็แค่แค่บอกเขาว่า Happy Birthday เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อนๆเป่าเค้กอย่างเงี้ยแค่นั้น
เรามีเซอร์ไพรส์อะไรให้เขาเป็นพิเศษไหมคะ
แต่ว่า
ปีนี้อะคะ อืมจริงๆก็อืมไม่มีเลยค่ะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเพราะว่าทำไปก็เท่านั้นเพราะว่าเขาก็จะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราเป็นคนที่คนที่เซอร์ไพรส์ไม่เก่งอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอืมมันก็จะหน้ากับตาก็ออกทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยมันเป็นคนเลิกลักง่าย
แต่ว่าเคยทำแล้วโดนจับได้ใช่ไหม
ๆอืม
เวลาเรา
ก็เลยไม่เอาดีกว่า
เวลาเราซื้อของเราคือให้เลย
ใช่ค่ะก็คือตรงๆไปเลย
ถามเลยว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยไหมครับพี่จียอน
ใช่ค่ะก็คือแบบอยากได้อะไรก็ไปซื้อไปซื้อป่ะ
<laughs> ไปซื้อด้วยกัน
ยัง
เออไปซื้อป่ะ
ปีนี้เปย์หนักไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เป็นคู่รักสายเปย์ทั้งคู่เลย
ปีนี้อะคะไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยก็คือเขาอยากได้ก็เออก็ซื้อให้อย่างนี้ซะมากกว่าใช่ค่ะแต่แบบแบบรอบปีนี้ก็คือแบบได้แบบได้อยู่กับแบบเพื่อนเพื่อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบได้ความอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบปีนี้ก็คือพิเศษหน่อยที่แบบคุณแม่กับพี่ชายมาที่มาจากเกาหลีด้วยก็เลยแบบอยู่ด้วยกันอืม
อืม แต่คนก็ไปกรี๊ดกร๊าดกับคอมเมนต์พี่ฮั่นที่ถามว่าพร้อมเปลี่ยน
พร้อมจะเปลี่ยน status
พูดไปอย่างนั้นละค่ะ <laughs> อ่าพูดไปแค่นั้น
ทำไมอ่ะ เขาพูดเขาพูดเฉยๆตรงนี้เหรอ
เขาไม่เคยพูดแบบนั้นกับหนูเลยนะหมายถึงว่าแบบชีวิตจริงส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
ส่วนตัว
หนูก็ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาเขาแบบเมนคอมเมนต์นั้นด้วยค่ะก็คือแบบอีกวันหนึงก็คือแบบเห็นมีมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบหนูก็แบบอ้าวมีเขียนแบบนี้ด้วยเหรอก็เลยหนูก็กลับไปดูอ้าวมีจริงๆด้วยว่ะอย่างเงี้ย
เออ แสดงว่าอันนั้นแค่ออกสื่อเหรอ
แต่หนูก็อ่านแล้วก็แบบในใจหนูก็คือแบบอืมแหมอืมอย่างเงี้ย
แหมแหม ได้ถามไหมได้ถามไหมเออได้ไปถามเขาที่ตัวไหมเออทำไมมาเมน
เออแล้วสรุปเขาเขาได้ชวนจริงไหมหรือว่าถ้า
เออ
แบบเออ
หนูไม่ได้ถามเขาแล้วก็ไม่อยากถามอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหนูกลัวเสียใจ
โอ๊ย ทำไมมันเศร้า
เออเดี๋ยวถ้าเขาพร้อมก็แบบมาก็คือแบบเออก็รอตอนนั้นแหละอืมก็จะแบบไม่ได้คาดหวังเลยอะไรอย่างนี้ใดๆ
ก็คือแต่งเลยเออ
แสดงว่าเขาส่งสัญญาณมาก็เราก็พร้อมแล้วแหละถ้าเขามาจริงๆ
โอ๊ยแต่เรา
แต่เขาไม่เคยส่งสัญญาณเลยค่ะ <laughs> อ่าไป
อันนี้ไงนี่ไงเขาส่งสัญญาณแล้ว
นี่มันคือการส่งสัญญาณของเราหรือเปล่า
จริงเหรอคะ
ใช่เป็นการถามออกสื่อครั้งแรก
อืม
เตรียมพร้อมเลยไหมสวยทุกวัน
มันก็ยากอยู่
เราก็สวยไงทุกวันเราก็สวย
<laughs> อ่าใช่อ๋อค่ะ
อยู่ในทุกวันอะ
อืมได้ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> ก็ก็รอดูต่อไป
ไม่แต่เอาจริงๆเราอะพร้อมพร้อมกับการสร้างครอบครัวบ้างหรือยัง
พร้อมไหม จริงๆหนูก็ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าการพร้อม มีแบบมีสามีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือไม่รู้ว่ามัน ต้องต้องอยู่ที่ไหนที่จะแบบต้องพูดได้ว่ามันคือนี่คือพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยอืมหนูก็ยังไม่ยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ก็รอมานาน <laughs> รอ
กี่ปีนะ
รอมาสักพักแล้ว
กี่ปีนะ
ก็ปีนี้ปีนี้ก็หกปีกว่าแล้วค่ะก็ก็รอรอมาสักพักหนึ่งแต่ก็ไม่มีแววก็เลย
เออ เออ
ก็หนูก็อยู่กับเขาไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยอืม
เรามีคุยกันบ้างไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังหรืออะไรอย่างนี้ก็คือคุยกันบ้างแต่
ก็รออยู่
แต่อืมแต่ก็รออยู่
เออ ไม่คาดหวังแต่รออยู่
อ่าแต่ก็รออยู่เหมือนจะแบบเอ๊ะวันนี้ปะนะอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> แต่ก็ไม่มีอะไรเออก็เลยแบบอ้าวโอเค
เออ
ทำเล็บไว้รอทุกวัน
ทำเลยไว้เราทุกวัน
โอ้ยทุกทุกสองอาทิตย์
เออ ก็คือนิ้วนิ้วนิ้วนางข้างซ้ายก็คือแบบพร้อมตลอด
ใช่เวลานอนก็คือแบบนอนอย่างนี้
วาเลนไทน์นี้เลยไหมวาเลนไทน์นี้
เออวาเลนไทน์เนี่ย
จริงเหรอคะ
เออ
อ๋อหนูหนูจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้หวังไม่ได้หวังอะไรไม่เดี๋ยวหนูจะเสียใจ
แต่หนูรอ
หนูรอ
เออ
ใช่ค่ะ
เคยบอกให้เขารู้ไหม
แต่ว่า ขนาดขนาดไอ้เรื่องมีครอบครัวเรายังแบบไม่พร้อมแต่มีคนมาขอใครเราไปขอไปทำลูก
อ๋ออีแขโอ้ยอุ้ยขอโทษค่ะเอ่อรัศมีคุณรัศมีแข
เออ เออ เออ
อืมใช่ค่ะ
เออซึ่งแบบเรายังไม่ไม่แต่งงานมีครอบครัวมีแบบมีของตัวเองเลยแต่ว่ามีคนมาขอเรามันรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆตอนตอนนี้นางก็ยังหวังอยู่ค่ะ
หรอ
ใช่
ยังไม่ลดเลิกความ
แต่แต่หนูก็ไม่ไม่แน่ใจว่าในร่างกายหนูว่ามีไข่พอไหมตอนนี้ <laughs> เพราะ
เออ
ใช่เพราะว่าหนูก็ยังไม่เคยไปตัวด้วยแล้วก็หนูก็มีมีอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยก็เลย
เออเออ
อืมใช่ค่ะล่าสุด ล่าสุดนางก็ไปไปใช้แอปไปผสม
หรอ
หน้าอย่างเงี้ยอืม
เออ ซึ่งเป็นไงได้เห็นบ้างไหม
รัศมีแขค่ะออกมาเป็นรัศมีแข
ก็คือเป็นรัศมีแขบวกจียอนนี่หรอ
ใช่แต่ของนวลมันจะโผล่แค่แบบนิดหน่อย
เออเออแต่รู้
แต่รัศมีแข
เออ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 
ใช่
แล้วแบบนี้เราโอเคไหม
จะให้ไหมคะ
ไม่น่าโอเค
<laughs> ก็น่ารักดีค่ะน่ารักดีแต่ก็
เออ ไม่ได้ให้ไป
อืมสงสารลูก
อ๋อ
เออใช่สงสารเด็กเด็กมากกว่าเพราะว่าเขาก็จะงงไงคะใครเป็นแม่จริงอะไรอย่างเนี้ยอืม
อืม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  ว่า เออ เออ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  ซึ่งของเราก็ยังไม่ได้มีอะเนาะ
ใช่ค่ะต้องเก็บไว้ของตัวเองก่อนอืม
เออแล้วเก็บยัง
นี่ก็
อีกเรื่องหนึ่ง
มีมีมีแต่คนให้ให้ทำแต่ก็หนูก็แบบยังไม่ได้ไปเลยอะค่ะ
อืม
ใช่
ก็เคยเข้าไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าถามอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาเขาบอกว่าถ้าถ้าสมมติว่าไปตรวจก็จะก็จะรู้เลยว่าใครเราแข็งแรงไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ยังไม่ได้ไป
แล้วพี่แล้วพี่ฮั่นว่าไงบ้างคะที่รู้ว่ารัศมีแขมาขอไข่เราเห็นว่าไม่โอเค
เขาไม่ใช่ไม่โอเคแต่ว่าแบบเรื่องนี้เป็นแบบเรื่องค่อนข้างซีเรียสมันแบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆก็แบบให้ได้เลยเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากเพราะว่ามันก็คือชีวิตคนคนหนึ่งที่เขาก็ต้องโตมาอย่างเงี้ยแล้วแบบ เออตอนตอนนั้นตอนที่แบบแขก็ขอตอนตอนนั้นก็คือแบบ แขก็แบบไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็คือแบบมีอะไรโผล่ขึ้นมาก็เขาก็พูดไปอย่างนั้นอย่างเงี้ยอืมแต่เขาก็ยังหวังอยู่ใช่
ยังหวังอยู่แต่เราก็ยังไม่ได้แบบตกลง
อืม รอก่อน
อย่างของตัวเราเองล่ะคะมีวางแผนไหมเพราะว่าด้วยอายุด้วยอะไรอย่างพอเราอย่างคนมีจริงๆแล้วเงี้ยจะแบบมี
<laughs> อืม
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยากอะไรเงี้ย
แต่จริงๆหนูก็หนูก็คิดค่ะหนูหนูก็ชอบชอบเด็ก
อืม
ชอบเด็กมากแต่ว่าแค่แค่คิดว่าหนูก็ไม่เคยเป็นคุณแม่อะเนาะก็เลยแบบหนูก็ไม่รู้ว่า หนูแค่ไม่ไม่มั่นใจกับตัวเองว่าหนูสามารถ
ดูแล
เอ่อเลี้ยงคนคนหนึ่งให้เป็นแบบเป็นลูกเป็นคนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าให้ให้แบบ
เป็นคนดี
เป็นเป็นคนด
เออี
ใช่ ก็เลย
อย่างของตัวฮั่นเองเขามีเคยพูดพูดไหมคะว่าเอ้ยเขาอยากมีลูกอยากมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เคยพูดค่ะจริงจริงๆก็คือแบบถ้าอยากมีไหมก็คืออยากมีแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันตอนนี้มันอืมมัน หลายสิ่งหลายอย่างอืมสังคมด้วยก็เลยแบบเราก็ต้องแบบคิดหนัก
สังคมมันน่ากลัวเนาะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นลูกสาวเอ้ยอืม
ก็ต้องสอนลูกให้แข็งแรงอีกเข้มแข็งอีก
โอ้ใช่ค่ะอืม
วาเลนไทน์นี้ฝากเลยไหมคะ
ก็คือรอก่อน
ฝากอะไรอะคะ
ฝากใคร
ฝากใครอะคะ
เรา
ไม่ใช่
ฝากถึงฝากถึง
เอาถึง
ฝากถึงงาน
ฮั่น
ไม่ได้คาดหวังแต่รออยู่
แต่รออยู่
อ๋อกับพี่ฮั่นนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้หวังค่ะไม่ได้หวังอะไรเลยแต่รอมานาน อืม
เสียงเสียงดูสั่น
เสียงสั่นมาก
แต่แต่รอมานาน
เสียงดูสั่น
รอมานานค่ะ
เออ
อ่าทำทำแล็บทุกวันเออรอมานาน
ไหนลองตอบตอบคำถามที่ที่เขาถามว่าพร้อมจะเปลี่ยน status หรือยัง
ต้องไปตอบเขาไหม
ต้องลองตอบเขาหน่อยได้ไหม
ก็พูดอยู่นี่ไงรอมานาน